เรานอนนี่จะสิไปใส่แล้วดอก
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีที่ทุกคนครับ มื้อนี้มาก้อยหอยครับก้อยหอยก้อยก้อยหอยใส่มดแดงครับ
ใส่หมอ
ใส่มดแดงซะก่อนแล้วยังใส่หมอ
หมอยังใส่ซ้
ครับอันนี้ หอยหาเมื่อคืนนี่ครับ น้ำแดงครับ ใส่ผงนัวก่อนครับพี่น้องใส่ลงไปเลย
เบิดซ่องนั่น
บาบ่หลายบ้า
ซุกระบบหอยนะ
บ้าไปแล้ว
ำสุกแล้วนะ
หืม
ก้อยแบบบ้านๆเลยพี่น้องบ้านๆบ้านเฮาบ้านเฮาอีหลี
ซุกระบบหอยเกลือต้ม
สุกแล้ว
ปลาแดกครับจักน้อย
เบอร์ลุงแอดอยู่ใส่โทรเออลุงแอดได้อยู่
ใส่พอมันเป็นกินได้พี่น้องปลาแดก
เออเธอหาแอดนะ
บ่โทรได้มื้อนั้นซื้อซื้อกินหรือว่าเราซื้อเบียร์ให้
น้ำปลาครับน้ำปลาพี่น้องน้ำปลาครับน้ำปลาใส่ลงไปเลย
เออแล้วแหละ เออเออ เมื่อไป
ก้นครับบัดนี้
เออเขาไปเฮ็ดงานเขาเสียเงินเขามาบ่ได้เขาถึงมานอนเจ้า
โอ้ยเย็นลืมพริกผงเอาพริกผงมาให้นะ
โอ้ยอันนั้นหนาเปลี่ยนมาเราก็โทรกันคือเก่า
ผักเฮาครับอันนี้ผักเฮาพี่น้อง
เออมาเป็นเราก็บ่ได้ว่า
นะครับ
คือโทรมาขอมีทำอยู่ข่อยข่อยโทรกันซื้อเหล้ากินมา
มีพริกครับพริกพริกซอยพี่น้อง
อืมเจ้าก็เว่าให้ข่อยได้นานี่กว่าว่าข่อยซื้อให้กินนี่กว่า
พริกซอยแล้วก็ข่าซอยครับใส่ลงไป
ข่อยก็เจ้าก็บ่ถือให้แหละ เนาะ เว่าให้ข่อยนาใหญ่
อันนี้ก็ตะไคร้ซอยด้วยครับตะไคร้ซอย
เจ้าทั้งสิเจ็บหนัก
สวัสดีจ้า
ซื้อให้กินบันข้างย่างบันซื้อบ่บ่เอิ้นเฮาเพราะว่าอยู่
อันนี้ โอ้พริกขั่วเองนะคะมาพี่ขั่วเอง
เจ้าก็สิยากหยัง เจ้าก็ว่าเจ้าบ่ได้ซื้อเจ้าก็บอกว่าข่อยซื้อนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เออก็บอกพี่ออกเงินไปซื้อกินนี่
คนครับพี่น้องบัดนี้
คนฟังมันแมว
ยากหยัง
นั่น
เออมันหาข่อยก็หนาพี่ขายแทนก็ได้ดอกวะ
ข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่วใส่ลงไปเลยครับ
ป้าคุณหมดตอมเดี๋ยว
บอกกูอยู่ข้างในพี่
เออ
จะมีเบอร์พญาแอด พี่
อะไรครับ
เบอร์พญาแอด
แม่นเราไปขายของบ่
ผมบ่มีเบอร์แล้วเลย เอาสีสัน
ตอนนี้จะโมงแล้ว
ชิมก่อน
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไปชิมก่อนเดี๋ยวมันจิบแซ่บ
มันไม่อยู่ฝากหวยคุณบอก
นั่นแหละ
โอ้
ผักนาวครับพี่น้อง
เอาเพ่งไปแต่เจ็ดโมง
ผักนาวครับบีบลงไป
มันไปเจ็ดคุณหรอ
ขายของมันมา
ใส่ลงไป
ขาย
ขายสี่โมงเย็น
ใช่ระบบสุรสนั้น
ปลาใส่ลงไปครับ
ใช่ระบบสุรส
สุดรสเสร็จแล้วครับพอแล้วครับ
ทีมกันลุงร่องหรอบ่ฮะ
เสร็จแล้ว เรายังอันเก็บกระเป็นดอกไม้เราอยู่เดี๋ยวเรามา แม่นบ่เจิน
แมน
พริกกับพริกใส่ลงไปอีก
เออแล้ว
ใส่หลายเผ็ดหลายใส่หลายเผ็ดน้อยครับ
ฉันมันคนซื่อ
เราหายด้วย
อืม เอา
เฮ็ดหรอ
ขั้นตอนสุดท้ายครับพี่น้อง ผักหอมปีครับซอยลงไปใส่ลงไปเลยครับ
ใส่แกงแม่แม่บอก แม่
มีฝรั่ง
ว่าบ้านเขาเอิ้นผักหอมปีเนาะ
อันนั้นพอไม่ถุงอีกคนละช่วยแบบว่าสองหมัด
อืมซิมพี่น้องมานี่
มันยังอ่ะ หมด
ซิมมาครับ อืม
โอ้ซิมน้ำแน่เลย
อืม
ซิมน้ำแน่
ใส่น้ำปลาอีกบนนัว
โอ้ย
ใส่ลงไปเลย
คนนั้นน่ะ
ผักแล้วมันเป็นเขาเบียร์มาเจ้าของเลย
ครับครับ
ดูเลย
ใส่จานแล้วบัดนี้พี่น้อง
หน้าบ้านเป็นตัว
ผมมีหมามาเลย
โอ้มาแล้วมันเห็นยังไง
เอาไหน
อืม
อืม
อาจจะมี อะไร
ก้อยหอยครับพี่น้อง
เรือ
แซ่บๆเลยครับ
เรามีหมาอยู่
แซ่บ
อืม ไป อืมครับ คลิปนี้ครับ ฝากติดตามช่องบ่าวพีกับสาวเจนในเด้อครับพี่น้อง มืออื่นนะครับมืออื่นวันศุกร์ครับเปิดร้านขนมจีนบีบศพบ่าวพีสาวเจนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ